สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้คำหล้าปาแอ่วนะคะ อยู่ที่กว๊านพะเยานะคะ มาชมบรรยากาศการติดไฟสีสัน และจะยาวไปจนถึงสิ้นปีค่ะ วันนี้รู้สึกว่าคนจะครึกครื้นมากๆ เลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ ตรงนี้เขาก็จะจัดเตรียมสถานที่นะคะ เพื่อจะมีงานเร็วๆ นี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเต็นท์ขายของนะคะ ตั้งเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของกว๊านพะเยาในยามเย็นนะคะ ตอนนี้แสงอาทิตย์กำลังทออยู่นะคะ แต่ดวงอาทิตย์ไม่เหลือแล้วนะคะ บรรยากาศก็สวยงามมากๆ เลยนะคะ ข้างกว๊านพะเยาก็จะมีคนมารับประทานอาหารกันนะคะ มาเดินเที่ยวเดินถ่ายรูปนะคะ แล้วก็จะมีนักดนตรีมาร้องเพลงให้นักท่องเที่ยวได้ฟังได้ชมกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพราะว่ามาด้วยใจนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเล่นดนตรีในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวคำหล้าจะพาท่านผู้ชมนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศที่กว๊านพะเยาใกล้ๆ นะคะ เมื่อกี้เราอยู่ข้างถนนเนาะ เพราะว่าข้าม แต่เราจะข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ บรรยากาศสวยงามมาก ในวันหยุดนะคะ วันพักผ่อน ใครไม่รู้จะไปที่ไหน ใครที่จะขึ้นเหนือนะคะ แวะพะเยาด้วยนะคะ แวะนอนที่พะเยาสักคืนสองคืนนะคะ บรรยากาศดีมาก โอ้โห สวยมากเลยนะคะ ของดีเมืองพะเยานะคะ ตอนนี้ก็จะมีดาวอยู่ดวงหนึ่งนะคะ แล้วก็พร้อมกับพระจันทร์นะคะ หนึ่งดวง ระหว่างเขาตรงนั้นนะคะ มันจะมีรอยหยัก แล้วมันจะมีเขาอีกลูกหนึ่งโผล่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น เขาเรียกว่าดอยหนอกนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นฝั่งที่เขาประดับประดาไปด้วยโคมนะคะ สวยงามมาก ได้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ชิลมากสำหรับจังหวัดพะเยานะคะ จังหวัดพะเยาสวยไม่แพ้จังหวัดใดทั้งนั้นนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมที่กว๊านมีการไซด์โค้งนะคะ <laughs> จะโค้งนิดนึงนะคะ บรรยากาศภาพตรงนี้จะสวยงามมากนะคะ ถ้าอยู่มุมตรงนี้ถ่ายรูปจะออกมาสวยมากนะคะ แต่แล้วแต่กล้องอีกทีหนึ่ง แล้วก็ความละเอียดของกล้องอีกทีหนึ่งนะคะ ภาพนี้ก็จะอยู่ในระหว่างของบกแล้วก็น้ำนะคะ บรรยากาศสวยงามมากนะคะ มีทั้งน้ำทั้งบกนะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวพะเยาก็มาได้นะคะ ทั้งเดือนธันวาคมเลยนะคะ วันนี้คำหล้าปาแอ่วพามาชมบรรยากาศชิลๆ ข้างกว๊านแบบนี้นะคะ ใครที่อยากมาเที่ยวก็เรียนเชิญเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คำหล้าปาแอ่วจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนั้นก็รอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อ๋อ ๆ ๆ ยังไม่หมดจ้า นะจ๊ะ หลังจากที่เราไปชมบรรยากาศข้างกวานแล้วนะคะ ที่หน้าลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะคะ ยังมีบอลลูนนะคะ ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้เขามีโชว์พิเศษนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนชาวจังหวัดพะเยาแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ เดินทางมาท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักมากๆ เลยนะคะ มาดูบอลลูนนะคะ ที่กว๊านพะเยานะคะ จะมีงานเยอะแยะมากมายไปจนถึงสิ้นปีนะคะ ก็จะมีงานแข่งโดรนด้วยนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จังหวัดพะเยานะคะ หรือว่างานเคาท์ดาวน์ จากนั้นก็จะมีงานดอกไม้บานดอกไม้งามที่จังหวัดพะเยาข้างกว๊านด้วยนะคะ ยาวทั้งปีเลยนะคะ ใครที่อยากมาเที่ยวก็เรียนเชิญเลยนะคะ ที่พะเยาค่ะ